ค่ะยอซองสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาเอ่อ วัตถุดิบเนาะมาทำกับข้าวนะคะ ในป่านะเดี๋ยวว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรเราจะเก็บนะแต่เราจะไม่เก็บเยอะๆเนาะเราจะเก็บแบบพอประมาณที่จะมาทำกับข้าวสักมื้อประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็เดินมาเจอต้น มะเขือพวงแล้วนะคะซึ่งก็มีแบบ ลูกเยอะแยะเลยนะคะเต็มต้นเลยนะคะ พูดถึงก็น่าจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะเขือพวงตัวนี้นะคะเราจะเก็บเนาะ เก็บมะเขือพวงแล้วก็เราจะนำไป ทำกับข้าวสักมื้อนึงนะคะ เนาะจะทำแบบ สูตรแบบม้งๆเนาะ <laughs> ยังไงก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหาแบบ วัตถุดิบก่อนนะที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนาะ ถ้าเราเจอมะเขือพวงเราก็จะเก็บมะเขือพวงเนาะถ้าเราเจอ หัวปลีเราก็จะไปเก็บหัวปลีนะคะหรือว่าเจอดอกตั้งเราก็จะไปเก็บดอกตั้งเนาะ อันนี้เราเจอแล้วนะเจอเป็นมะเขือพวงเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือมะเขือพวงก่อนนะคะ สวยๆเลยค่ะอ่อนๆนะไม่แก่นะ ก็ไม่น่าจะแก่เนาะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็อ่อนๆนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บ หลายๆแบบ หลายๆพวงเนาะก็เก็บเยอะเหมือนกันนะคะ เก็บแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปทำกับข้าวนะ ทำแบบ อาหารแบบพื้นบ้านแบบนี้นะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เราเก็บจิบเรียบร้อยแล้วเราจะนำไป ทำกับข้าวเนาะแต่ว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเก็บ อ่า ลูกที่อ่อนๆอย่างเดียวนะคะเราจะไม่เก็บลูกที่แก่นะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บเฉพาะลูกที่ อ่อนๆเนาะ ที่แบบแก่กันไปเราจะไม่เก็บเนาะ เราจะเก็บในปริมาณที่แบบ พอดีนะคะไม่แบบไม่เยอะเกินไปแล้วก็พวกนี้ก็เก็บเหมือนกัน แต่ก็ เวลาที่เราเก็บ มะเขือพวงแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญคือ เราต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ ระมัดระวังแล้วก็คือว่า ค่อยๆเก็บนะคะ อย่าแบบดึงแรงเกินไปนะคะ อย่าดึงแรงเกินเกินไปนะคะหรือว่า เราต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าต้นมะเขือพวงเนี่ยค่ะมันจะมีแบบ อันนี้ได้แล้วนะคะมันจะมีแบบ หนานเนาะ หนานมันก็เต็มต้นเนี้ยค่ะ หนานมันก็เยอะด้วยเวลาเราเก็บเราก็ต้องแบบระมัดระวังนะคะ ค่อยๆเก็บไปเนาะ แล้วก็อย่าแบบรีบเร่งนะ ถ้าเรารีบเร่งเก็บ เดี๋ยวเราจะโดนอ่า หนามนะคะ ต้นมะเขือพวงนี่มันจะมีหนามนะ หนามเวลาเราโดน โดนเมื่อไหร่ก็คือถือว่าเจ็บนะคะ เจ็บมากเหมือนกัน นะคะ มันจะมีหนามด้วย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไปนะ แล้วเราจะเก็บเอ่อ ที่แบบมีลูกอ่อนๆเนาะ เราจะไม่แก่เก็บ ลูกแบบแก่ๆเนาะ เก็บ อันนี้ช่องนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้นะ แล้วก็เราต้องระวังด้วยนะคะ เวลาเราเก็บแบบนี้นะคะ ระวังด้วย คือว่ามันจะมีหนามเนาะ ถ้าเราเก็บแล้วเราไม่ระวัง เดี๋ยวเราจะโดนหนามเลย นะคะ อันนี้ก็เก็บนะ ค่อยๆเก็บไปเนาะ อันนี้ อันนี้ก็มีนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ ต้นมะเขือพวงนะคะ ก็ออกดอกนะคะ ก็ดอกของเขานะ ดอกของเขาจะประมาณนี้นะคะ จะสีขาวๆเนาะ เดี๋ยวก่อน <laughs> จะสีขาวๆค่ะ ดอกมะเขือพวงนะ จะสีขาวๆเนาะ เวลาเราเก็บไป ได้แล้ว เราก็นำไปทำกับข้าวเนาะ ก็ อร่อยเหมือนกันนะคะ มะเขือพวงนะคะ มันก็จะเป็น อ่ารสชาติมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับมะเขือที่เราปลูกทั่วไปนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นดอกของเขานะ สีขาวๆสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้แบบ พอดีเนาะ เราจะไม่เก็บแบบเยอะเกินไปนะ เราจะเก็บพอที่เราจะใช้เนาะ แล้วที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้เนาะ เอาไว้ให้แบบมีนกก็มากินนะคะ มีนกก็มากินด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามีเจ้ากระรอกหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ชอบกินด้วยนะคะ เราจะไม่เก็บเยอะนะ เราจะเก็บแบบพอดีให้กับเราไปทานกับข้าวมื้อนึงนะคะ ค่ะ ก็มะเขือพวงที่เราเก็บนะคะ ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราไม่เก็บเยอะเนาะ เก็บแบบประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปหาหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็มาทำ อาหารพื้นบ้านแบบม้งๆนะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่เก็บหมดนะ บนต้นมะเขือพวงเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราจะเก็บแบบพอให้เราทำกับข้าวอย่างเดียวเนาะ เราจะเหลือส่วนที่ เราจะเหลือไว้เนาะ ให้แบบคนอื่นที่ใครเขามาแล้วเขาอยากกินก็ให้เขาได้เก็บกินด้วยเนาะ หรือว่าไว้ให้นกให้กระรอกให้แบบแมลงอะไรประมาณนี้ให้เขาได้กินด้วยนะคะ ป่าเดี๋ยวเราหามะเขือพวงเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอย่างอื่นต่อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้แบบในปริมาณที่มากพอเนาะ เราจะมาทำอาหารพื้นบ้านแบบม้งๆนะคะ